สวัสดีจ้าพี่น้อง
เอาแล้วหกสูตรดิ
ได้อยี่ดอก
ได้
แต่ว่าของแม่
ได้
ค่ะครู
อ้อยไม่มีผ้าห่มอ่ะดิ
มีเพราะ
ไม่มีผ้าห่มก็
ก็บ่บ่เป็นหยังว่าจะมีผ้าปูบ่เป็นหยัง
ก็เอาผ้าห่มอื่นมาคลุมก็ได้แต่มันไม่เข้าชุดกันแค่นั้นเอง
มันไม่เข้าชุดไง
แม่นแต่ว่ามันสิบ่เข้าชุดไงบ่
ต้องไปซื้อชุดแม่
อืม
ไม่ใช่พี่แม่เขาซื้อหกอยู่แม่ตุ๊กบอกให้ซื้อหกแต่แกไม่มีผ้าห่ม
แล้วเอาไปปูดู บายสี
ใบสีผูกแขน ผู้เฒ่ามาเฮ็ดให้เมื่อวานนี่เอาพร้อมแล้วบ่
อืมแต่ดีนั่งที่ว่ามันที่
น้ำ
นางสั่นแหละ
น้ำเพิ่นบ่เอาใส่แองเพิ่นตั้งจังซี่ก็ถือว่าโอ
ใช่
จ้ะ
แล้วตัวเท่าแก่ใส่
มีน้ำมีบักพริกนี่
แค่เตรียมแค่เตรียมไว้เดี๋ยวยังบ่ได้เอาขึ้นมา
เตรียมมาใส่เออมาใส่ไว้
แต่ยัง
ก็ค่าย
ไม่ใส่ไว้
เครื่องครัว
งาเพิ่นเตรียมไว้ในซุ้มนั่นล่ะแม่
เออเดี๋ยวเขาไปเอาขึ้นมาสายๆก่อน
แม่
บ่สายลายกับทีมบ้านนี่ลายกับไปมาใส่เลยใส่ไว้เตรียมไว้
ใช่สวยไฟฟ้าไฟอะไรสว่างสวย
จริงแล้วห้องห้องนั้นทั้งห้องน่ะเป็นสีม่วงหมดเลยนะ
ใช่
ห้องสีม่วง
สุดอึ้ง
สุดอึ้งแล้ว
เออสุดอึ้ง
อึ้งครึ่งเสียว
โอ้ยเสียวนี้เลยเหรอ
นี่ไง นี่ไง มีสิ เออ นั่นไงเออ นั่นไง
เออเออ ใช่อันนี้แหละ
ลองดูซิ
ลองดูสิลูกว่ามันโอไหม
เปิดไม่ได้ครับแม่เพราะว่ามีของอยู่ข้างในครับคุณเจมส์
กุญแจกุญแจนะคุณยา
งั้นเดี๋ยวเอาไปปูก่อนไหมอ่ะ
มันมีของ
เออ แต่ว่าเอาผ้าห่มอื่นมาคลุม
แต่เอา เอาเอาผ้าห่มอื่นมาห่มก่อนเอามาปู
มาคลุมก่อนก็ได้
ก่อน
แมนแมน
เออผ้าห่มอะไรก็ได้ที่ใหม่ๆอ่ะของใหม่อ่ะ
มาไปปูรถตอนนี้เลย
นั่นนั่นมันมีของ
ของอยู่ในหันเต็มเลยยาเส้นสา
อยาก
กุญแจนะ
เมื่อน้องมานะถึง
คลิปคลิปนี้ของไอ้แคทลงไม่ได้แน่นอนติดเหลืองพวกเนี้ย
ทำไม
เพราะ
อ๋อพูดได้บอกบ่
ลูกเอามาให้บักลาใส่ใส่อันใส่อันนั้นเล่าบักลาเอาเอาเอาไปจะไปใส่ปินเจ้านั่นน่ะนี่นี่นี่ถุงอันนี้มันดีดี
อืม
ปิดนี่อย่าง
ปินปักเพื่อนน่ะได้หลายน่ะ
โอ้ยบ่แม่บ่ได้แม่
ไม่ได้
ได้มันขาดดิมันเป็นพลาสติก
เออมันขาด
แพง
ไปเห็นเราแค่ใส่ถุงกระดาษตัว
แม่มันต้องมีไอตัว
ใส่ถุงผ้า
เราก็
กันกระแทก
ขาด
กันกระแทกไง
อ่ะ
มี
ซิปล็อกบอก
ลืมออกมาเออ แบบแบบเป็น
อ่าแบบ
ชุดๆเลยนะมีเป็นชุดเลยเออ
ซิปล็อกซิปล็อก
เป็นชุดเลย
โอ้นี่
ลือก็บ่ได้ถือมาแล้วบ่ขาด
นี่นี่ เอาถุง
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปบริลงตอนนั้นแหละเพราะเน็ตมันดี
สามร้อยแม่ ถุงสองร้อยบอก
แมน
ถุงสอง
แป๊บเดียว
ถุงสองร้อยบอกลูก
ไอ้ย่ำ ย่ำมือเศร้านี่เขาสิใส่ตัวนี้เหรอ
แมน ใช่
ใช่
ก็ใส่ไง
ใส่เป็นทีมเลยใช่ไหม
เออ
ไม่มี
ไม่มี
เอาไม่ได้เอามาเหรอ
ไม่มี
โอ้ยยังไม่เรียกยังไม่ได้เอากับลูกเด้
ซื้อสิคะซื้อสิคะซื้อ
สุดอึ้ง
ชุดชุดนี้ยังไม่ได้
ค่ะซื้อค่ะ
แม่เรามีเสื้อขาวอยู่แล้วไง
เอากับลูกเลย
ไม่มีก็ซื้อค่ะ
เมื่อน้องมานะ
เอาก็อยู่ในในลังอ่ะ
ถึงบ้าน
ก็เดี๋ยวในรังค่อยไปดูกับของอาแคทที่เอามา
ลังอาแคทไง ลังอาแคทอ่ะ
ใครไม่มีซื้อค่ะ
แม่ไม่มีสีขาว แม่มีแต่สีน้ำเงิน
อ๋อนี่ไงรังนี่นี่นี่แม่
เออ นี่นี่ไง
มา
เออ ของแม่คนไหนที่ยังไม่ได้อะ
เราเอง
นี่ไงของแม่
นี่ไงเขาเขียนติดไว้ให้
สีอีหยังแม่
ตัวนี้ดำกับสีน้ำเงินสีดำไม่ใส่สีดำไม่ใส่
อันนี้ของแม่อ้อย
แมน
อันนี้ของแม่อ้อย
ขอดูหน่อยอยากรู้
เสื้อนั้นแหละที่ของแม่
เสื้อของแม่เบญจธนาอันนี้ของแม่อ้อย
บุญได้สี ของแม่บุญ
อันนี้ของอ่า
ดำไม่ได้เราต้องใส่น้ำเงิน
นี่ทีมงานตันสกุล
อ๋อ น้ำเงิน น้ำเงินตัวเก่านะบอก
ใช่อันนี้
ของแม่เบนนั่นเองมันบ่ทันได้
อ๋อ
สีด
เบิด
อันนี้
ที่คุณ
ให้
ของ
ก็สั่งแล้วยังไม่ได้ส่ง
เอามาพี่ให้ให้แจกหมู่เพิ่นน่ะนะ
อันนี้แม่แม่โคราช แม่วันโคราช
แม่นบอกไม่ถูก
อันนี้แม่ตี
โอ้ยสวยอยู่ แต่ว่ามันมันเป็นสีด
มันเป็นสีดำ
อันนี้แม่
ำ
เนาะมันบอก
แสง
แมน
แม่เก็บไว้ให้แม่แสงแม่แจงหน่อย
ก็เลยบ่ได้ใส่ขึ้นมือวันใหม่
แมน ไม่กันก็ใส่สีขาว
อันนี้ไอ้มน
แมนต้องใส่สีขาว
ไอ้มน แม่นาง
Thank you สีนี้ใส่ได้
เขาเขียนชื่อไว้ให้แล้วไง
ใส่ได้ ใส่ได้
พรกนก แม่โสระยาเดี๋ยวกำลังมา
หยุดเต็ม
แม่โสสองตัว
อื่นซะเต็มหยุด
อันนี้จันทีอาแคทจันทีนี่ให้อาแคทเอา
อ๋อสะ
เสื้อนี้ที่ไม่วันได้สั่ง
ไปให้
จันทีไหนอ่ะ
อาจันทีอยู่ระยองบ้านจันทีที่อาเจ๊จะไปหา
ของมัน มีงานระยองที่ไหนอ่ะ มีงานระยอง
แม่เอามาอยู่ที่แม่เอามาทาง
เก็บไว้เอาแค่เก็บไว้
อันนี้ อันนี้ของแม่ต่าย
เดี๋ยวเอาเอาเอา
นอกนั้นน่ะของอาแคท
อ่าเอารวมไว้นั่นเลย
อันนี้ของอาแคทอันอันนี้แม่เขียนไว้ให้แล้วนะนี่ของแม่จันทีเอาไปให้
ขอบคุณนะครับแม่ขอบคุณผู้บ้านครับดีใจมากๆ
ให้แม่จะที่ระยอง
แม่
เออ เวลาไปนู่นแหละ อย่าลืมนะ
ใช่ไม่เขียนบอกอาแคทไง
เออ
อาแคท
เดี๋ยวมาไปเดี๋ยวเพิ่นสิไล่หนี้
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งในครัวต่อ เพราะว่าสิได้พาผู้ไปตลาด
ไปยังครับผูไปยัง
จักแม่อ้ายมาได้ยัง
ใช่ล่ะ
ความดันนะ
ผู้ไปแล้วบ่
สิไปละมั้ง
ไปน้ำไผล่ะ
เรียกแล้วน่ะกับบลูเห็นมันไปละ
บ่
มันออกไปอยู่เงี้ยมีบ่สัเอาไปปลุกผัวมัน
จัก
ผัวมันนั่นได้ช่วงแล้วบ่ปานนี้
มันหอมเนาะ
ไม่ได้เฮ็ดหยัง
หิวข้าว
กูนอนหิวเขาวอยู่เบิดคืน
ตื่นดึกแล้วก็หิวข้าวน่าได้เอาบังหอยขึ้นมาบ่
บ่แล้ว
บ่เออเช้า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 จังลงไปเอา
เอาเป็นหยัง
แม่เราสิมาต้มนี่
โอ้เนี่ย
บ่ก็พูดละสายๆ
กูแซ่ใส่อันสกสอบเงี้ยหาแล้วก็บ่บอกว่า
เช้าพุ่นน่ะ เออแหย่ก็ต้มโลด
เอามาล่าง
เอาก็บอกว่าแซ่บเออก็บอกว่าจัง
คิดว่ามันเสียไป
ใช่เรื่องห้อน
เอาไปกรุงเทพ
นั่นแหละของห้อง
เออกูคิดว่ามันโอ้ย เลยบ่ได้เอาออกจากแซ่แบบอันนั้นเออ
กูมีห่อเดียวเด้อกาแฟน่ะ เยอะกินพูละหน่อย
เอา
กินพ่อพูละติดแก้ว
เอานี่ละ จิบเอา
หยิบเอาแม่
เพราะบอกอีผู้นะแม่เพราะบอกอีผู้ซื้ออันอันกาแฟมาแน่
ไปนะไอ้ปุ๋ยบ่
งานสิซื้อห้อยไงไปโลด เดี๋ยวแม่แม่ว่าคนจัดการเองดอกว่าต้นมันว่าว่า
ยังเกาะคือยังเกาะบอกแล้วหันนักลืม
บักลาเอาไปไว้พุ่น นั่น
สุวรรณ
สุวรรณ
สุวรรณค่ะ
เพิ่นพากันยังลั่นยังก็
ลั่นลั่นท่มลั่น
นั่นโท
สไลด์กันมาจัดว่าจักลั่นยัง
อุ้ยผีบ้าเขาจังแม่นบ่แม่น
เอาก็ไล่ซื่อๆเนาะ
ทำอะไรเธอ
เวลาที่ทำเพ่อกับย่างกูพ่อกับ
หึ
โอ้
เห็นหงส์
อะไรนะ
เห็นหงส์มัน
ย่างบ่ย่างดูบ่จังมันก็เลยระบมเนาะ
จ้า ย่าง
น้ำหนักน้ำหนักมันสิรับบ่ได้
น้ำนักหลาย
เอ้ยไปตลาดน้ำไผ่
ตัวนี้มันเคยเข่าแล้วบัดนี้ตัวนี้เฮาออกให้
ไม่รู้ เห็นแกพูดอยู่เมื่อกี้แต่ออกไปอีกก็ไม่เจอ
โอ้ยมันจะเข้าหาโอ้ยที่ใดที่วาง
ออกให้แล้วนี่ได้แล้วเป็นผู้สาวเด้นี่บ่าวอยู่บ่
เอ๊ะ
เขาจะบอกแก
ไปจับปีแล้ว
ไอ้นี่อยู่ ที่ว่าพี่จะซื้อผลไม้เพิ่ม
รู้ตัวนี้อุ่นกว่าตัวนั้น
อืมพอยัง
แต่คนจับออกให้แล้วแม่แม่นั่น
เอาไว้ยังกระเป๋าไว้เฮ็ดเบียกสิพาไปยังกระเป๋า
โอ้ บอกไปเข้าห้องน้ำ
บอกเพื่อนตีกัน มาวันนี้
มา ครับ
ห้องน้ำพุ่นเด้
แม่โทรโทรบอกอัน
รองเท้าอันคุณเกิดปุ๊บเอามาทิ้งไว้ให้แม่นั่นน่ะล่ะเพิ่นใส่ของน้ำ
เอาไว้นี่เด้
ก็ไว้หน้าห้องน้ำน่ะเลย
ไปนี่บ่
มันยังกับพันได้แล้วดอกแม่เอ้ยเบิ่งเอา
อีหยังอะเดินสวนตัวไหนอยู่หน้าห้องน้ำพุ่น
ผู้นางของน้ำผู้ค่ะมันมีห้องอาบกับห้องอันนั้นแหละ
เฮ้ โทรหาอันผู้แน่นั่นว่าอยู่ไสแล้วไปตลาดแล้วบอกเขาอยู่ตลาดให้ซื้อกาแฟมา
ซื้อกาแฟมาห่อ
แล้วก็สิไปไหว้แต่ก็เห็น
เอาเพิ่นมาแล้วบ่
ซื้อกาแฟมาปาไว้ห่อได้ไหม
เออ เพิ่นมาแล้วก็แล้วเดี๋ยวไปสำหรับพี่น้องในคลิปนี้แค่กระสิฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมจ้าเดี๋ยวสิไปตามหาอาผู้ซะก่อนเพราะอาผู้ว่าไปซื้อของอิหยังอยู่ตลาดนี่แหละไปได้ยังเดี๋ยวสิได้โทรหา เอาโดบไปแล้วแม่ครัวโดบโดบ
เบิดละทำ
อิหยังเบิด
แนวดู
อันนี้เอาห่อมาแต่เฮือนพุ่นเด้
เอาแต่เงินน่ะห่อใหญ่ๆ
พอไปเฮือน